สวัสดีครับผมนายไกรวิทย์ดวงใจคำ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านวังพร้าวหมู่ที่สองตำบล วังพร้าวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ในฐานะ ผมเป็นผู้นำชุมชนได้ประชาสัมพันธ์การส่งเสริมสนับสนุนให้ คนในชุมชนได้น้อมนำ แนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพ มาปรับใช้ ในการดำเนินชีวิต ผลที่คาดจะได้รับสมาชิกในชุมชนสามารถลดรายจ่ายภายในครัวเรือนได้ และมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการบริโภคผักที่ปลอดสารพิษ และยังส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยใช้พื้นที่ภายในครัวเรือน ในชุมชนปลูกผักไว้บริโภค ครับถนนเส้นนี้นะครับมีระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับเดิมเส้นทางนี้ทางหมู่บ้านได้ปลูกผัก พืชผักสวนครัว ไว้ประมาณสิบชนิดเป็นถนนกินได้สามารถให้คนในชุมชนมาเก็บไปบริโภคได้ ซึ่งในอนาคตเรามีแผนที่จะพัฒนาเส้นทาง นี่โดยปรับพื้นที่ให้สวยงาม และเพิ่มชนิดของพืชผักและผลไม้ เข้าไปอีก ให้ได้ราวๆสามสิบ สามสิบชนิด ในอนาคต ถนนเส้นนี้ จะเป็นคลังอาหารของชุมชน ที่ใหญ่โตขึ้น จะมีคนในชุมชน และเพื่อนบ้านใกล้เคียงแวะเวียนมาบริโภคและแบ่งปัน ทางผู้นำชุมชนขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่เป็นรูปธรรมต่อไป